ได้มาแล้วนี่สั่งจากใน Shopee มาค่ะ ที่ล้างรูหูที่เจาะมานะ ว่ามันจะสะอาดขนาดไหน แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกว่าสะอาดแล้วอะ
Wow.
นี่เขาก็จะมีก้านแบบอ่อนๆนะ เป็นแบบนี้มาค่ะ วิธีใช้ก็คือจุ่มน้ำไปนะ ไม่ใช่จุ่มทั้งอันนะคะ เราต้องเหลือก้านแข็งเอาไว้เพื่อที่จะแหย่เข้าไปในรูหู ก็ก็จะจุ่มอย่างนี้เลยนะจ๊ะฟรึบอ่ะประมาณนี้ เห็นไหมพอจุ่มไปปุ๊บก็คือมันก็จะอ่อนระทวยแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็นำก้านแข็งๆนะ เสียบเข้าไปที่รูหูอย่างนี้ อ่ะ ไม่ได้เอาใหม่ อ่ะ อันนี้ก็ทะลุถึงข้างหลังนะคะ ไม่ไม่ทะลุถึงหัวใจนะ เอาแค่ทะลุถึงหลังใบหูพอ อ่า ก้านตรงนี้ที่เราจุ่มไว้ใช่ไหม เราก็รูดมันออกมา เสียว มา อันนี้รูดเสร็จไปแล้วนะ แล้วก็มาต่ออีกหนึ่งข้างนะคะ ทำเหมือนกันเลย ฟรึบ ให้เหลือก้านที่จับมา เห็นไหม คือมันก็เหมือนเป็นเส้นด้ายเลยนะ อย่างนี้ แล้วก็มาจัดการอีกหนึ่งข้าง แล้วก็ทำเหมือนอีกหนึ่งข้างไปเลย ตายแล้ว แบบเนี้ยแล้วก็มาดม ไปลองสั่งซื้อดูกันได้นะคะ เมย์สั่งมาจาก Shopee นะ สี่สิบสาม บาทเอง รอไม่นานแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ นี่เลย ดี